างความดีให้กับตัวเอง และนี่ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเอง ตัวเรา พ่อเป็นผู้ให้หัวใจ แม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลืองอยู่ในตัวของเราแล้ว จะไปแสวงหาพ่อที่ไหน จะไปแสวงหาแม่ที่ไหน บางคนรังเกียจแม่ว่าเป็นคนแก่คนเฒ่าไม่สวยไม่งาม พอตัวเองแก่ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจ จึงเป็นกงกรรมกงเกวียนยืดเยื้อต่อกันไปอีก พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก ไม่ต้องไปตามพระอรหันต์ที่ไหนหรอก เหลียวดูพ่อแม่ในบ้านของเราบ้าง แล้วท่านจะรู้สึกว่าได้ทำดีตั้งแต่วันนี้แล้ว อย่ายืนพูดกับพ่อแม่ อย่าบังอาจกับพ่อแม่ พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก พ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูก ก่อนออกจากบ้านจึงต้องกราบพ่อแม่สามหนที่เท้า ท่านโปรดจำไว้ว่า วันเกิดของลูกเป็นวันที่เจ็บปวดของคุณแม่ เพราะวันที่ลูกเกิดนั้น แม่บางคนอาจจะต้องเจ็บปวดแสนสาหัส บางคนต้องเอาชีวิตเข้าแลก การออกศึกสงครามเป็นการเสี่ยงชีวิตสำหรับคนที่เป็นพ่อชั้นใด การคลอดลูกก็เป็นการเสี่ยงชีวิตสำหรับคนที่เป็นแม่ชั้นนั้น ถ้าวันเกิดลูกๆเลี้ยงเหล้าสุรา จดจำไว้ว่าจะเป็นคนที่มีอายุสั้น จะบั่นทอนอายุให้สั้นลง วันนี้วันเกิดน่าจะสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมะให้พ่อแม่ วันเกิดของเราคือวันที่แม่ของเรานั้นเจ็บปวดที่สุด ไปกราบพ่อกราบแม่ ขอพรจากพ่อจากแม่ รับรองว่าพ่อแม่ให้พร ลูกรวยทุกคน ไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้อิ่ม ค่อยไปเลี้ยงเพื่อนๆ สอนเด็กว่าวันเกิดของเรานั้น อย่าพาเพื่อนมาให้พ่อแม่ทำครัวให้เลี้ยงกินกันนะ เพราะจะบาปทำมาหากินไม่ขึ้น เธอต้องเลี้ยงพ่อแม่ให้อิ่มก่อน แล้วจึงไปเลี้ยงเพื่อนทีหลัง ใครที่คุณแม่ล่วงลับไปแล้ว ก็ให้หมั่นทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน และถ้าจะทำบุญด้วยการเจริญกรรมฐาน แล้วอุทิศส่วนกุศลนั้นไป การทำเช่นนี้ก็ถือว่าได้บุญมากที่สุด ทั้งฝ่ายผู้ให้และผู้รับ ผู้ใดก็ตามที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้กลับไปหาคุณแม่ ไปกราบเท้าขอพรจากท่าน จะได้มั่งมีสีสุข ส่วนคนที่เคยทำไม่ดีไว้กับท่าน ก็นำเทียนแพไปกราบขออโหสิกรรม ล้างเท้าให้ท่านด้วย เป็นการขอขมาลาโทษ ขอฝากท่านไว้ไปสอนลูกสอนหลาน อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่ต้องถึงกับต้องเข็นฆ่าท่านหรอก แค่คิดว่าพ่อแม่เราไม่ดีเท่านั้น เราก็จะเป็นผู้ที่ทำมาหากินไม่ขึ้น ท่านต้องแก้ไขปัญหาก่อน คือถอนคำพูดไปขอ
แม่นับคณา เกินกว่า อยากหา ไหน
พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่ อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่นั้น อนันต์เหลือที่ ผู้ใดจะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสียน ไว้ผ่านพ้น สักวัน คงเปลี่ยน คอยมันเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชราแม่คง ชะแง อยากแล เห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำหรือด
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายี ผู้จะบรรพชาอุปสมบท
อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่หงอยเหงา
เพื่อก่อ เพื่อก่อ เพื่อก่อกุศลพรหมจรรย์
มองหาลูกเต้าสักคนไม่
และเพื่อประโยชน์แก่การทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ของข้าพเจ้าทั้งหลายในปัจจุบันชาตินี้เทอญ
มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวี เลือดในอกนั้น กลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว